ไอโซฟลาโวนส์สารสกัดจากถั่วเหลืองที่ผู้หญิงวัยทองขาดไม่ได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอโซเลตซอยโปรตีน โทรสั่งซื้อ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด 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 ผู้หญิงวัยทองคือผู้หญิงที่อยู่ในช่วงวัยหลังหมดประจำเดือน ซึ่งหมายถึงตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ขึ้นไป เหตุที่เราเรียกผู้หญิงที่อยู่ในวัยนี้เช่นนี้ เนื่องจากเป็นวัยที่มีความก้าวหน้า ทั้งหน้าที่การงานทุกอย่างพร้อม มีความรู้ความสามารถ และความรับผิดชอบอย่างเต็มเปี่ยม และบางคนก็สร้างฐานะจนมีความมั่นคง อาการของผู้หญิงวัยทอง เมื่อผู้หญิงเจริญเติบโตเต็มที่จากการเริ่มต้นมีประจำเดือน จนก้าวเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน การทำงานของรังไข่จะลดน้อยลง แล้วหยุดทำงานไปในที่สุด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงขาดฮอร์โมนเพศที่เรียกว่าฮอร์โมนเอสโตรเจน จึงส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของระบบอวัยวะต่างๆในร่างกาย สามารถจำแนกออกได้เป็นสามกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง อาการระยะสั้น มักจะเกิดหลังจากที่หมดประจำเดือนช่วงแรกๆ โดยจะมีอาการร้อนวูบวาบตามตัว นอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย ใจสั่น ซึมเศร้า ไม่มีสมาธิ ปวดเมื่อยตามตัวและข้อ กลุ่มที่สอง อาการหลังจากหมดประจำเดือนระยะหนึ่ง มีอาการฝ่อของเนื้อเยื่อระบบสืบพันธุ์และระบบทางเดินปัสสาวะจึงทำให้ภายในช่องคลอดนั้นแห้ง รู้สึกเจ็บหรือแสบ เวลาที่มีเพศสัมพันธ์ หูรูดของกระเพาะปัสสาวะหย่อน จนทำให้กลั้นปัสสาวะขณะไอหรือจามไม่ได้ ผิวพรรณมีริ้วรอยและเหี่ยวย่น ผมงอก กลุ่มที่สาม อาการระยะยาว เกิดการสูญเสียของเนื้อกระดูก ซึ่งทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุน มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจขาดเลือด และโรคอัลไซเมอร์ สารอาหารที่ใช้ทดแทนฮอร์โมนเพศ เมื่อร่างกายของผู้หญิงขาดฮอร์โมนเพศแล้ว จึงจำเป็นต้องได้รับฮอร์โมนทดแทน เพื่อให้ระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆ ยังคงทำงานเป็นไปอย่างปกติ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าถั่วเหลืองอุดมไปด้วยสารอาหารชนิดไฟโตนิวเทรียน ที่เป็นแหล่งของสารที่มีชื่อว่าไอโซฟลาโวนส์ที่มีคุณสมบัติในการออกฤทธิ์คล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจน หรือฮอร์โมนเพศหญิง และมีสรรพคุณต่างๆ ดังนี้ ช่วยฟื้นฟูผิวพรรณให้มีความเปล่งปลั่ง สิวลดลง ทำให้โครงสร้างของชั้นใต้ผิวหนังแข็งแรงมากขึ้น ผมงอกช้า รูปร่างกระชับ และดูไม่หย่อนคล้อย กระตุ้นการสร้างมวลกระดูกให้เพิ่มความหนาแน่น ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุน กระตุ้นการสร้างผมใหม่ และลดปัญหาผมร่วงที่มาจากการทำงานของฮอร์โมนลดน้อยลง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในหลอดเลือดให้อยู่ในค่าปกติและสมดุล ช่วยปรับฮอร์โมนเพศหญิงที่เกิดจากภาวะไม่สมดุลของฮอร์โมน เช่น สิวฮอร์โมนในวัยรุ่น ยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลาม ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งเต้านม ดังนั้นการรับประทานอาหารที่ทำจากถั่วเหลืองอย่างสม่ำเสมอในปริมาณที่มากพอ ก็จะช่วยบรรเทาอาการของผู้หญิงวัยทองให้ทุเลาลง เพราะเปรียบเสมือนการที่เราได้รับฮอร์โมนทดแทนนั่นเอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอโซเลตซอยโปรตีน โทรสั่งซื้อ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แปด แปด